ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว จะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ชื่นชอบในงานบอนไซไปดูไม้ บอนไซที่ อยู่บนดาดฟ้ากันนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเราจะไปดูกันว่า บรรยากาศร้อนๆแบบนี้เขาจะเป็นยังไงเขาจะ เหี่ยว หรือว่าเขาจะเป็นยังไงวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชม ดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ กับทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ ตอน เที่ยงใกล้จะบ่ายอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นฤดูฝนหรือว่า ฤดูร้อนกันแน่ แดดเปรี้ยงเลย ต้นไม้ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะ คงจะ ใบก็ มีอาการ ตกๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กลางแจ้ง ร้อนมาก มันเป็นพื้นปูนด้วยนะครับ มันก็ทำให้ ร้อน ยิ่งไม่มีอะไรรองพื้นกระถางด้วยแล้ว รากต้นไม้ มันลงไปโดนพื้น มันก็ จะทำให้ต้นไม้นะใบเหี่ยว ก็ต้องคอยรดน้ำกัน ในช่วงกลางวันก็ต้องรดนะครับถ้าอยู่ในพื้นปูนแบบนี้จะช่วยลดความร้อน ของปูนได้ ถ้าลดก็ต้องลดให้ชุ่มเลยนะครับ ถ้า ลดนิดๆหน่อยๆก็ยิ่งทำให้น้ำร้อนยิ่งทำให้ต้นไม้เรา เหี่ยวนะครับเราต้อง ลดให้ชุ่มๆเปียกๆไปเลย มันก็ กลางวันมันก็เป็นภาพสะท้อนแสง ก็อาจจะดูไม่ ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมผมก็ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้อากาศร้อนมากเลย คง อยู่ต่อไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเข้าไปพักผ่อนในร่มแล้วเย็นๆนะค่อย กลับมา รดน้ำอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ